สวัสดีครับ ผมอธิคมวัฒนเปียชัย หรือว่าโค้ชต้า Healthy Design สอนออกกำลังกายที่บ้านครับ ในคลิปนี้นะครับต้าจะมาแนะนำถึงคอร์ส Back Pain Release and Strengthening นะครับ เป็นคอร์สออกกำลังกายแบบ basic ที่จะช่วยให้ทุกคนลดอาการปวดหลังนะครับ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับแผ่นหลังของคุณ เพื่อให้อาการปวดหลังของคุณหายได้อย่างยั่งยืน เพื่อให้คุณสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขด้วยการออกกำลังกายแบบง่ายๆที่ทุกคนทำได้ครับต้าจบการศึกษามาจาก Fit Thailand นะครับสถาบันการศึกษาที่เพิ่มศักยภาพให้กับเทรนเนอร์แห่งประเทศไทย มีประสบการณ์ในการออกกำลังกายมามากกว่า สิบห้า ปีครับสำหรับตัวต้าเองก็เคยประสบปัญหาเกี่ยวกับสภาพร่างกายเช่นเดียวกันนะครับปัญหาที่ว่าก็คืออาการเอ็นเข่าฉีกครับผมเลยเข้าใจทุกคนดีครับว่าเวลาที่เรามีปัญหาเกี่ยวกับสภาพร่างกายเนี่ยมันส่งผลต่อการใช้ชีวิตมากขนาดไหน ผมเป็นจนถึงขั้นที่ลงไปนั่งคุกเข่าซ่อมเครื่องนะครับแล้วก็มีปัญหาคือเข่ามันหลุดล็อกออกจากกันนะครับโดยปกติเข่าของเรามันมีหน้าที่แค่พับไปข้างหลังอย่างเดียวใช่ไหมครับแต่ทีนี้พอมันหลุดล็อกด้านข้างแล้วเรายืนขึ้นมาแล้วเราไม่สามารถยืดเหยียดขาหรือเข่าของเราให้มันกลับเข้าล็อกที่เหมือนเดิมได้นะครับมันเจ็บมากๆตอนนั้นเลยได้เช็คแล้วก็ไปพบแพทย์มาทั้งหมดสองแห่งได้รับคำแนะนำเหมือนกันทั้งคู่ก็คืออาการนี้จะหายไปได้คุณต้องผ่าตัดสถานเดียวเช็คค่าใช้จ่ายคร่าวๆแล้วก็โอ้โหตกอยู่ที่ สองถึงสามแสนบาทตอนนั้นก็ทำใจแล้วแหละว่ายังไงมันก็คงเลี่ยงไม่ได้หนีไม่พ้นนะเพราะว่าอาการมันก็เป็นค่อนข้างหนักและเริ่มจะกวนการใช้ชีวิตประจำวันการทำงานของเราแล้วจนได้ไปหาโรงพยาบาลสุดท้ายเพื่อไปเช็คสิทธิ์การรักษานะครับว่าเราใช้สิทธิ์อะไรได้บ้างแต่เมื่อไปพบแพทย์กลับได้รับคำแนะนำมาทั้งหมดสองแบบก็คือข้อที่หนึ่งคือผ่าตัดเหมือนที่หมอคนอื่นๆแนะนำมานั่นเองนะครับแต่ว่าแกก็บอกว่าอาการเนี้ยต่อให้ผ่ากลับมายังไงมันก็ไม่เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการที่อยากจะกลับมาเล่นกีฬาหนักๆเหมือนเดิมเนี่ยทำไม่ได้นะครับแล้วก็ข้อที่สองก็คือการกายภาพนั่นเองนะกลับไปทำยังไงก็ได้ให้ขาข้างที่มีปัญหาเนี่ยซึ่งตอนนี้มันลีบแบนไปแล้วเนะกลับมาใหญ่ฟูนะครับเท่าข้างที่ไม่ได้บาดเจ็บเนาะแล้วเราก็จะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติครับสุดท้ายพอมาลองนึกดูดีๆนะครับก่อนที่จะผ่าตัดเราลองดูอีกสักตั้งก็ไม่เสียหายนี่นานะครับวันรุ่งขึ้นก็เลยนัดแฟนนะครับไปที่สระว่ายน้ำทันทีนะครับว่ายไปกลับไปกลับยังไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อยเลยนะครับทั้งที่จริงๆแล้วเดี๋ยวผมเป็นคนที่แบบไม่ชอบว่ายน้ำเอามากๆเลยหลังจากที่ว่ายน้ำจบหนึ่งชั่วโมงนะครับผลปรากฏว่าขาข้างที่ลีบเล็กอยู่นะมันก็ฟูใหญ่ขึ้นมาใกล้เคียงกับข้างที่ไม่ได้มีปัญหาอาการบาดเจ็บเลยในใจคิดเลยนะครับว่านี่แหละคือวิธีทางแก้ปัญหาแน่นอนหลังจากนั้นผมก็มาว่ายน้ำอยู่เป็นประจำนะครับสัปดาห์ละสองครั้งนะจนกระทั่งขามันแข็งแรงขึ้นได้เยอะมากๆแล้วเราก็พัฒนาไปที่ยิมต่อนะครับด้วยการไปเล่น weight training ที่ยิมเนี่ยซึ่งผมเองมีประสบการณ์ในการออกกำลังกายมาอยู่แล้วเนาะหลังจากที่ไปเข้ายิมแล้วนะครับผมก็ไปใช้เครื่อง machine ในยิมเนี่ยออกกำลังกายขาด้วยการทำให้ขาเนี่ยมันได้ออกแรงยืดเหยียดนะครับแล้วก็ได้พับงอขึ้นมานะครับก็คือกล้ามเนื้อด้านหน้าและด้านหลังของขาเนี่ยมันจะแข็งแรงมากขึ้นหลังจากนั้นเป็นต้นมาอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าของผมมันก็เรียกว่าหายไปโดยปริยายไม่มีอาการเสียวไม่มีอาการที่ว่าเข่า จะบิดจะหลุดล็อกอีกเลยเนาะ เพราะฉะนั้นจากประสบการณ์ของต้าเองในการกายภาพตัวเองนะครับ แล้วก็การเล่น weight training เนอะก็เลยบอกได้เลยว่าอาการบาดเจ็บหัวเข่าของเราเนี่ย เมื่อมันเป็นจุด weak point ของเราแล้วนะครับ เราก็ต้องทำให้กล้ามเนื้อรอบๆของเราเนี่ยมาเป็นตัวที่แข็งแรงและช่วยประคองหัวเข่าหรือกระดูกของเราข้อต่อนั้นๆแทนนั่นเอง เพราะร่างกายของเราไม่มีอะไรเปลี่ยนเหมือนรถยนต์นะ ต่อให้เราไปซ่อมไปผ่าตัดแล้วก็ใส่ตัวเหล็กเข้าไปดามนะครับ มันก็ไม่แข็งแรงเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วต่อให้เราผ่าตัดแล้วนะครับ ถ้าเรายังไม่ดูแลไม่ทำให้กล้ามเนื้อรอบๆของจุด weak point ของเราตรงนั้นเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นยังไงอาการบาดเจ็บนั้นๆก็จะยังคงตามหลอกหลอนท่านอยู่อย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นการที่เราทำให้กล้ามเนื้อรอบๆจุดอ่อนของเราตรงนั้นเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นนั่นแหละครับคือคำตอบ มีตัวอย่างหนึ่งในเคสของลูกศิษย์ผมนะครับ เคสนี้นะเธอเป็นสาวไทยที่อยู่ในออสเตรเลีย เธอมีปัญหาปวดหลังและก็มีอาการร้าวจี๊ดลงที่ตัวก้นตัวขานะครับ หรือที่เราเรียกว่าอาการโรคกระดูกทับเส้นประสาทนั่นเอง ไปพบแพทย์มานะครับ ได้รับคำแนะนำทั้งหมดอยู่ สอง อย่างนะครับ หนึ่ง ก็คือการผ่าตัดหรือว่า สอง ก็คือการกายภาพเนาะ โดยหากผ่าตัดนะครับ ถ้าเป็นค่าใช้จ่ายที่เมืองไทยเนี่ยก็ตกอยู่ที่ สองถึงสาม แสนบาทนะครับ โอ้โห ซึ่งแพงมากๆเลย โดยเฉพาะเธอที่อยู่ที่ออสเตรเลียแล้วเนี่ยหากผ่าตัดที่ออสเตรเลียนะค่าใช้จ่ายมันสูงกว่านี้มากๆ แน่นอนนะครับว่าสุดท้ายแล้วเธอก็เลือกการกายภาพนั่นเอง เรามีโอกาสได้คุยกันนะครับ เธอแชร์ปัญหาของเธอให้ผมฟังเนาะ แล้วผมก็มีโอกาสได้แชร์การกายภาพหัวเข่าของผมให้เธอฟังเช่นเดียวกัน จากที่ผมวิเคราะห์ให้เธอฟังก็คือปัญหาที่เธอมีอยู่มันมีอยู่ทั้งหมด สอง ข้อหลักๆนะครับ ก็คือ หนึ่ง น้ำหนักตัวที่มากจนเกินไปนะ เพราะเธอมีน้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโลกรัม แล้วก็ข้อที่ สอง ก็คือกระดูกที่หลังของเธอนั้นน่ะมันแข็งแรงไม่เพียงพอที่จะรับน้ำหนักตัวเธอนะ กล้ามเนื้อรอบๆบริเวณหลังบริเวณแกนกลางลำตัวมันพยุงรับน้ำหนักตัวเธอแทนกระดูกสันหลังไม่ไหวแล้วนั่นเอง สุดท้ายมันเลยส่งผลให้เกิดอาการกระดูกทับเส้นประสาท แล้วก็ทำให้การใช้ชีวิตของเธอเนี่ยเป็นปัญหามากๆ วิธีการแก้ไขนะครับที่ผมแนะนำเธอไปทั้งหมดมีอยู่ สอง ข้อนะครับ ก็คือ หนึ่ง การเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวกล้ามเนื้อรอบๆแกนกลางของเธอนั่นเอง และข้อที่ สอง ก็คือการลดน้ำหนักตัวลงครับ เราเริ่มต้นการออกกำลังกายโดยมุ่งเน้นไปที่ความแข็งแรงของร่างกายของตัวเธอเป็นหลักก่อน หลังจากที่ผ่านไปแล้ว หนึ่ง เดือนนะครับ ผลปรากฏว่าอาการเจ็บปวดร้าวเนี่ยมันหายไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ว่ายังมีอาการที่ชาร้าวลงขาบ้างอยู่ แล้วก็เพื่อนๆรอบตัวเนี่ยเริ่มทักเธอว่าแบบเฮ้ยเธอดูกระฉับกระเฉงขึ้นนะ ดูกระตือรือร้น แล้วก็ดูมีพลังงาน energy ที่เหลือเฟือมากๆเลย หลังจากนั้นผ่านการเทรนไป สอง เดือน อาการปวดอาการเจ็บที่หลังเนี่ยก็ลดลงไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่ายังมีอาการที่ชาร้าวลงขาอยู่บ้างเนาะ ผลลัพธ์อื่นๆนะครับ ก็คือความแข็งแรงของตัวเธอเนี่ยเริ่มเพิ่มมากขึ้น สามารถทำกิจกรรมต่างๆที่เมื่อก่อนเธอแบบรู้สึกว่าเธอทำไม่ได้ เนื่องจากน้ำหนักตัวเธอเยอะเนาะ ตอนนี้เธอสามารถไปทำนู่นทำนี่นะครับ เดินขึ้นเขาเดินไต่เขาปีนเขาทำได้แล้วนะครับ อย่างที่แบบเธอบอกว่า Amazing มากๆ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะทำได้มาก่อนเลย และสุดท้ายผลลัพธ์หลังจากผ่านไป สาม เดือนนะครับ ก็คืออาการปวดที่หลังเนี่ยมันหายไปแล้วกว่า เก้าสิบ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะแทบจะไม่มีอาการอีกเลย ส่วนอาการที่มีอาการจี๊ดชาลงขานะครับอันนี้ยังมีบ้างอยู่เนาะแต่ว่าก็แทบจะไม่เป็นแล้วนะในขณะที่น้ำหนักตัวเธอนะครับก็ลดลงไปแล้วกว่าสามกิโลเป็นของแถมด้วยเนาะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจากที่เคยนอนแทบไม่หลับต้องทรมานทั้งคืนหลับหลับตื่นตื่นนะตอนนี้สามารถนอนหลับได้อย่างสนิทแล้วนั่งทำงานนานๆก็ปวดร้าวที่หลังนะครับหรือว่าเดินยืนเยอะๆเนี่ยก็มีอาการตอนนี้เนี่ยอาการเรียกว่าหายไปกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะคุณภาพชีวิตดีขึ้นวันนี้ต้าจะมาช่วยย่นระยะทางให้ทุกคนกันครับให้กลับมามีชีวิตที่แข็งแรงรูปร่างที่ดีขึ้นได้ในเวลาแค่สามเดือนครับคอร์ส Back Pain Release and Strengthening คืออะไร คือคอร์สออกกำลังกายพื้นฐานนะครับที่จริงๆแล้วทุกคนควรทราบเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับทุกคนนะครับได้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติและคำว่าปกติของต้าหมายความว่าอะไรคำว่าปกติของต้านะครับคือหมายความว่าถ้าคุณมีอาการปวดอาการนั่งนานยืนนานไม่ได้แม้แต่จะนอนก็นอนไม่หลับหรือว่าคุณมีอาการปวดบ่าปวดคอปวดหลังส่วนบนทรมานปวดเรื้อรังจริงๆแล้วโรคเหล่านี้มันสามารถหายได้นะครับเพียงแค่เราปรับท่าการยืนการนั่งการนอนของเราให้ถูกต้องเลี่ยงการใช้งานกล้ามเนื้อมากเกินไปนะครับแล้วก็การยกของหนักที่มากเกินไปแต่แน่นอนว่าสุดท้ายแล้วนั้นเราไม่สามารถเลี่ยงการยกของหนักหรือว่าการใช้งานหนักได้นะครับถ้าหากว่ามันเป็นหนึ่งในงานของเราและสุดท้ายหากคุณเจอคำแนะนำแบบนี้เนาะแล้วเผลอไปทำตามลองนึกภาพดูนะครับปวดหลังใช่ไหมก็เลี่ยงการใช้งานหลังสิสุดท้ายแล้วหลังคุณก็จะยิ่งไม่แข็งแรงนะครับเมื่อคุณยิ่งเลี่ยงการออกกำลังกายแล้วมันจะมีวันไหนไหมครับที่คุณสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติไร้สมรรถภาพไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เราทุกคนไม่มีใครอยากเป็นภาระให้กับใครหรอกครับเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขปัญหานี้ก็คือการทำให้ร่างกายคุณกลับมาแข็งแรงให้ได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่การเลี่ยงการใช้ร่างกายและเมื่อคุณปรับมาออกกำลังกายอย่างถูกต้องแล้วนะครับร่างกายของคุณจะค่อยๆแข็งแรงขึ้นและสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติครับหลายๆคนก็เลยเรียกคอร์สของต้าว่าคอร์สออกกำลังกายเพื่อการฟื้นฟูนั่นเองเพื่อทำให้ความแข็งแรงของร่างกายกลับมาเป็นปกติแล้วยังได้ของแถมเป็นการลดน้ำหนักอีกด้วยรูปร่างคุณจะเพรียวขึ้นจนดูเหมือนว่าอายุลดไป ห้าถึงสิบ ปีได้เลยนั่นเป็นสาเหตุที่ว่าหลายๆคนที่เรียนไปแล้วนะครับหลังจากที่จบคอร์ส train กันไปแล้วสามารถสลัดอาการปวดหลังได้อย่างเด็ดขาดกระฉับกระเฉงขึ้นคล่องแคล่วขึ้นนะครับสามารถลุกนั่งเดินเหินได้อย่างมีความสุขสามารถเราไปทำกิจกรรมที่ชีวิตเขาไม่เคยคิดว่าเขาจะทำได้มาก่อนนะครับเช่นการเดินป่าการปีนเขานะครับหรือว่าการออกไปเล่นกับลูกๆได้อย่างที่เขาไม่เคยคิดว่าเขาจะทำได้มาก่อนเนอะแถมกลับมามีรูปร่างที่ดีกว่าเมื่อห้าปีที่แล้วซะอีกนะครับแล้วก็กลับมามีความมั่นใจในตัวเองนี่คือสาเหตุที่ต้าทำคอร์สนี้ออกมาครับและนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับไปในคอร์สนี้ก็คือการออกกำลังกายที่ถูกต้องเหมาะสมกับแต่ละบุคคลไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายแบบ bodyweight ที่ใช้น้ำหนักตัวเป็นแรงต้านนะครับหรือว่า แบบ weight training นะครับที่มีอุปกรณ์ถ่วงน้ำหนักเพื่อเพิ่มความแข็งแรงเฉพาะส่วน แล้วก็การ stretching ยืดเหยียดเพื่อให้ร่างกายมีความยืดหยุ่นเพื่อลดอาการบาดเจ็บ ถ้าหากคุณมีพื้นฐานการออกกำลังกายมาบ้างอยู่แล้วนะครับคุณสามารถเข้าร่วมคอร์ส train นี้ได้นะครับเพื่อมาเรียนรู้ถึงวิธีการวางแผน และก็ออกแบบโปรแกรมนะครับให้เหมาะกับความแข็งแรงและก็ปัญหาจุดอ่อนที่คุณมี แต่ว่าถ้าหากคุณไม่มีพื้นฐานการออกกำลังกายเลยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงคุณสามารถเข้าร่วมได้เช่นกัน เพราะว่าผมจะปูพื้นฐานการออกกำลังกายใหม่เริ่มตั้งแต่ศูนย์ให้คุณเลยทีเดียว ต้าจะแนะนำให้คุณเอาตารางออกกำลังกายนี้นะครับเริ่มต้นค่อยๆใส่เข้าไปในชีวิตประจำวันของคุณ เพราะฉะนั้นนักเรียนที่เข้าคอร์สเรียนนี้แล้วนะครับสุดท้ายแล้วเขามีความสุขมากๆเนาะนอกจากหายปวดยังเด็กขึ้นแล้วก็ฟิตขึ้นใช้ชีวิตได้สนุกกว่าที่เคยเป็น ส่วนใครที่มีน้ำหนักตัวเกินนะครับก็ต้องปรับลดน้ำหนักตัวลงเพื่อให้มันเหมาะสมกับสภาพร่างกายของเรานะครับแล้วก็จะช่วยลดอาการปวดได้ด้วยเหมือนกันเนาะคอร์สนี้ต้าจะสอนเรื่องการจัดสรรอาหารให้เหมาะชีวิตของคุณนะครับอย่างเช่น เราควรจะกินอาหารแต่ละชนิดปริมาณเท่าไหร่ ถึงจะทำให้การออกกำลังกายที่ผ่านมาของเรานะครับไม่เสียเปล่า อันนี้ต้าจะไปเจาะลึกลงให้ในคอร์ส train กันนะครับและเนื่องจากว่าต้าแบ่งการออกกำลังกายทั้งหมดเป็นอยู่ สาม ประเภทคร่าวๆนะครับก็คือ หนึ่ง เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับสอง เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่น แล้วก็ สาม การใช้พลังงานเพื่อลดไขมันนะต้าจะสอนว่าจะนำวิธีการออกกำลังกายต่างๆเหล่านี้เนี่ยมา balance ในชีวิตของคุณได้ยังไงให้ตรงกับเป้าหมายที่คุณต้องการ ให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้นนะครับลดอาการปวดแถมยังน้ำหนักตัวลดลงได้อย่างมีความสุขครับ สำหรับใครที่มีเวลาในการออกกำลังกายน้อย ตื่นเช้ามาก็ต้องไปทำงานกว่าจะกลับถึงบ้านก็มืดดึกดื่นต้ามีข่าวดีครับ คอร์ส train นี้เป็นคอร์ส train แบบวิดีโอคอลครับ คุณสามารถนัด train กับต้าได้ทุกเมื่อนะครับ เพียงแค่คุณจัดสรรเวลา หนึ่ง ชั่วโมงเพียงแค่ สาม ครั้งต่อสัปดาห์ มาออกกำลังกายแล้วคุณก็จะได้ร่างกายที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็มีรูปร่างที่ดีขึ้นพร้อมกับสลัดอาการปวดอย่างหายขาด ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาเช้าตอนก่อนออกไปทำงานนะครับ หรือว่าเวลาช่วงค่ำหลังจากที่เลิกงานมาแล้ว ไม่ว่าคุณจะอยู่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็สามารถ train ด้วยกันได้ สามารถหายปวดหลังและมีรูปร่างที่ดีขึ้นได้ครับ คุณจะได้ทราบว่าคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บนโลกนี้ที่เขาไม่หายปวดหลังนะครับ เพราะว่าเขาทำอยู่แค่สองเลเวลเท่านั้น เมื่อคุณทำความเข้าใจแล้วนะครับ คุณจะสามารถลดอาการปวดหลังไปได้กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ up เลยทันที และมีน้ำหนักตัวลดลงจนตัวคุณต้องแปลกใจ กลับมาแข็งแรงมากขึ้น มีสมรรถภาพร่างกายที่ดีมากขึ้น กลับมาทำกิจกรรมต่างๆที่คุณเคยทำได้อีกครั้ง นักเรียนหลายคนที่จบคอร์ส train กันไปนะครับ กลับมาบอกว่าอาการปวดหลังที่เคยเป็นปัญหาของเขาเนี่ยตอนนี้หายเป็นปลิดทิ้งแล้วครับ จากเดิมที่เคยนั่งขับรถพาลูกไปเที่ยวนานๆไม่ได้นะครับ ตอนนี้โอ้ขับสองชั่วโมงเนี่ยสบายๆเลย เคยนั่งก้มคอทำงานนะครับ ตอนนี้อาการปวดหลังก็เรียกว่าลดจาก สิบ จาก เก้า นะครับ ลงไปเหลือแค่ หนึ่ง เหลือ สอง หรือคนที่มีอาการชาปวดร้าวนะครับ เหมือนโรคกระดูกทับเส้นประสาทนะครับ ตอนนี้ก็หายไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว คุณแม่ลูกสองนะครับที่เคยอุ้มลูกทีไรเนี่ยก็ปวดจี๊ดนะครับ เพราะว่า แกนกลางของร่างกายไม่แข็งแรงนะครับ ตอนนี้สามารถอุ้มลูกได้อย่างปกติพาลูกเที่ยวได้อย่างมีความสุขครับ อาการปวดต่างๆเหล่านี้จะไม่มีอีกต่อไปนะครับ เมื่อเราบริหารร่างกายออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับ สรุปนะครับสิ่งที่คุณจะได้รับไปก็คือคอร์ส train สิบ ชั่วโมงมูลค่า สามหมื่นหกพัน บาทครับ แต่เดี๋ยวก่อนถ้าหากคุณฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วเนี่ยหมายความว่าคุณอยากจะหายปวด อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้น อยากจะกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติแล้วใช่ไหมครับ ต้าขอมอบโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณครับ มูลค่า สามหมื่นหกพัน บาทเนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับ แต่ว่าลดพิเศษเหลือเพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ ถ้าหากคุณสมัครเข้ามาภายในสิ้นเดือนนี้เนี่ยต้าขอแถมชั่วโมง train เพิ่มให้อีก สอง ชั่วโมงไปเลยทันทีเป็น สิบสอง ครั้งครับ และพิเศษสุดๆกว่านั้นนะครับ ถ้าหากคุณสมัครคอร์ส สาม เดือนนะครับ คุณยังจะได้รับอุปกรณ์เชือก ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ เชือกที่ผมใช้ train คุณสามารถออกกำลังกายทุกกล้ามเนื้อของร่างกายได้ด้วยน้ำหนักตัวเนาะของแท้นะครับ มูลค่า หนึ่ง เส้น หกพันเก้าร้อย บาทไปเลยแบบฟรีๆ เท่านั้นยังไม่พอนะ คุณยังจะได้รับโปรแกรมการออกกำลังกายเฉพาะตัวคุณนะครับ ให้คุณกลับไปออกกำลังกายด้วยตัวเองหลังจากจบคอร์ส train กันไปนะครับ ไม่ได้ต้องมาตัวติดกันตลอด train กับผมตลอดไปเนาะรวมไปถึงได้วิดีโอที่จะพานำคุณเล่นนะครับ คุณสามารถไปเปิดวิดีโอนี้แล้วก็ออกกำลังกายตามผมไปได้เลย รวมมูลค่าที่คุณจะได้รับทั้งหมดนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท คุณจะได้รับมันไปในราคาเพียง ห้าหมื่นสี่พัน บาทครับ สรุปนะครับ หากคุณสนใจ train คอร์สโปรทดลอง สิบ ชั่วโมงนะครับ ราคา สามหมื่นหกพัน บาท ลดเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สมัครภายในสิ้นเดือนนี้นะครับ ได้รับเพิ่มไปอีก สอง ชั่วโมงเป็น สิบสอง ชั่วโมงทันที แล้วก็คอร์สโปรหายปวดนะสามสิบ ชั่วโมงนะครับ ราคา หนึ่งแสนแปดพัน บาทนะครับ ลดเหลือ ห้าหมื่นสี่พัน บาท หากสมัครภายในสิ้นเดือนนี้นะครับ ได้รับชั่วโมง train เพิ่มไปอีก หก ชั่วโมง และก็ได้รับเชือก ที อาร์ เอ็กซ์ ที่เราใช้ออกกำลังกาย Body Weight นะครับ มูลค่ากว่า หกพันเก้าร้อย บาททันที พร้อมตารางการออกกำลังกายเฉพาะตัวคุณนะครับ แล้ววิดีโอออกกำลังกายให้คุณเล่นตามได้เลย ถ้าหากคุณอยากรับโปรโมชั่นนี้นะครับ ให้คุณพิมพ์ขอรับโปรโมชั่นได้ที่ ไลน์ at coach underscore ta โปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ เพราะเราอยากให้ทุกคนหายปวดหายขาดจริงๆ ต้าขอสงวนสิทธิ์ให้กับคนที่สมัครมาก่อนเท่านั้นนะครับ และเจอกันในคอร์ส train ครับ ผมต้า Healthy Design สอนออกกำลังกายที่บ้าน